สรุป ความว่า พุทธศาสนานี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของบุคคล ไม่มีบุคคล ที่กำลังเป็นผู้ทุกข์หรือผู้จะพ้นทุกข์หรือว่าไปไปหายอดสุด ของบุคคลที่เป็นบุคคลสูงสุดอย่างนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นเพียง เหมือนกันกับเราแหละ คือเป็นกายใจนามรูปเรียกว่าเบญจขันธ์อะไรแล้วแต่ แต่ว่าในในกลุ่มนั้นมันมีจิตใจที่ ถึงที่สุดแห่งความรู้ตามธรรมชาติรู้กฎของธรรมชาติ จิตใจดวงนั้นรู้รู้จักเรื่องของธรรมชาติรู้จักกฎของธรรมชาติสูงสุด เราสมมติเรียกให้ทีหลังว่าเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นคำสมมตินะ ซึ่งมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมดาในโลกคนต้อง สมมติบัญญัติคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามชั้นตามเชิงตามหน้าที่การงาน จึงเรียกว่าสมมติ เมื่อคนทุกคนไม่ใช่บุคคลแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่บุคคล พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่ใช่บุคคล มันเป็นเรื่องกลุ่มของธรรมชาติ กลุ่มหนึ่งคือกายกับจิตและความรู้สึกของจิตมันทำอย่างนั้นได้ แล้วไปอยู่กับสิ่งสูงสุด เรื่องจะเรียกว่าพระนิพพานเนี่ยก็ไม่ใช่บุคคล ท่านจะหาบุคคลไม่พบ ในระบบพุทธศาสนาทั้งหมดจะหาบุคคลโดยแท้จริงไม่พบ เว้นไว้แต่เป็นบุคคลโดยสมมติ โดยสมมติ ตามธรรมดาของคนในโลกจะต้องมีสมมติ ตามประเพณีของการพูดจาตามวัฒนธรรมของการพูดจาตามหลักเกณฑ์ของการพูดจา มันก็ต้องพูดว่ามีบุคคลชื่อนายกนายขนายคนายงอนายคนนั้นชื่อนั้นคนนั้นเป็นนั่นคนนั้นเป็นนี่คนนั้นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดแต่ไม่ใช่ เป็นบุคคลโดยแท้จริง เป็นกลุ่มของธรรมชาติคือกายกับใจ รวมกันทำอะไรได้เคลื่อนไหวได้ทำอะไรได้ในนั้นมี ความต่างกันของสติปัญญา บางกลุ่ม ไม่ค่อยมีสติปัญญาบางกลุ่มมีมากบางกลุ่มมีมากที่สุด มีคน ผมก็ลืมซะแล้วจะเป็นจีนหรือเป็นฝรั่งหรือเป็น อาจารย์ฝ่ายไหนก็ไม่รู้เขาพูดว่า พุทธศาสนา คือ the teaching of no man คำสอนที่ไม่มีมนุษย์คำสอนที่ไม่มีคนคำสอนเรื่องไม่มีคน The teaching of no man no man คือไม่มีคน นั่นคือพุทธศาสนา คนนี้จะเป็นใครก็ตามเขาเขาเขาพูดถูกที่สุดเลยตรงตามหลักพุทธศาสนาที่สุดเลย มันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวไม่มีตนชนิดนั้น มันมีธรรมชาติกลุ่มของธรรมชาติเนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ วิญญาณธาตุเป็นประธานในกลุ่มนี้ เรียนวิทยาศาสตร์อย่างไบโอโลยีมาให้มากๆที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่าย ว่ามันไม่มีบุคคล มันมีแต่การประชุมกันของส่วนประกอบหลายๆชนิด จนออกมาเป็นชีวิต เป็นเซลล์ที่มีชีวิต เป็นสัตว์เป็นคนเป็นอะไรอย่างที่เรียกกันแต่โดยแท้ที่แท้แล้วมันไม่ได้มีตัวคน มันมีแต่ ประชุมกลุ่มของไอ้หลายๆสิ่ง ที่เมื่อประชุมกันอย่างถูกต้องแล้วจับกลุ่มกันอย่างถูกต้องแล้ว ก็คือเนี่ย คือสัตว์ทั้งหลายหรือคนทั้งหลายที่เที่ยวเดินเที่ยวพูดเที่ยวอะไรอยู่นี่ คำว่าไม่มีคนมันหมายความว่าอย่างนั้น มันก็มีแต่จิตที่รู้สึกได้ คิดนึกได้ แล้วก็ร่างกาย ซึ่งจะต้องเป็นไปตามคำสั่งของจิต จิต ไม่มีเนื้อมีตัวไม่มีพลังอะไรที่จะทำอะไรได้ กายมีได้เดินได้อะไรได้กินได้อะไรได้อยู่ได้ มาเป็นในเครื่องรองรับของจิต รวมกัน เป็นอันเดียวกันแล้วมันเลย ทำอะไรได้ ทำทางกายได้ทำทางวาจาได้ทำทางใจได้ เรื่องกายกับใจ มันมีนิทานนิทานจะเป็นนิทานเด็กๆหรือนิทาน มันคล้ายๆกับนิทานสอนเด็กแหละเพราะมันตลก แต่มันสอนธรรมะลึกมันจะมาจากอินเดียหรือมันเกิดขึ้นในเมืองไทยก็ไม่แน่ มันมีนิทานว่า คนหนึ่ง ตาบอด ร่างกายแข็งแรงเป็นคนแข็งแรงล่ำสันที่สุดแข็งแรงที่สุด แต่มันตาบอด ทีนี้คนหนึ่งคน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 ง่อยคนง่อย คือคนพิการร่างกายพิการเดินไม่ได้อะไรก็จะไม่ได้ แต่ตามันดี วันหนึ่งคนง่อยมันเดินต่อไปต่อไปไป พบกันเข้ากับไอ้คนตาบอดนี่ มันไปสะดุดไอ้คนตาบอดนี่ มันก็เลยพูดจากัน ไอ้สัตว์ที่ตาบอดนั่นมันก็ รู้ไอ้นั่นตาดีมีตาดีแต่เดินไม่ได้ ไอ้นี่มัน ตาบอดแต่เดินได้ ก็เลยเขาทำ สหกรณ์กัน ทำสหกรณ์กันคือว่า ให้คนตาดีขึ้นขี่คอคนตาบอด แล้วคนตาดีก็สั่งคนตาบอดทำอะไรได้ เลี้ยวไปไหนได้ทำอะไรได้มันสองคนมันรวมกันเป็นคนเดียว ต่อไปนี้มันก็ไปไหนได้ทำอะไรได้ ถ้ามันทำสหกรณ์กัน ระหว่างไอ้คน คนง่อยตาตาดีกับคน แข็งแรงตาบอด นี่เขาเป็นคำเปรียบของร่างกาย กับจิตใจ จิตใจมันเดินไม่ได้แต่ตามันดี ร่างกายมันเดินได้แต่ตามันบอดหรือมันไม่มีตา พอมันมารวมกันคนเดียวกันมันก็เลยทำอะไรได้นั่นน่ะ เป็นนามรูปนามรูป ความหมายของคำว่านามรูป ซึ่งมันก็ไม่ใช่บุคคล ตัวตน แต่มันเป็นธรรมชาติสองชนิด คือรูปธาตุกับนามธาตุมันสองชนิด มารวมกันแล้วมันก็ทำอะไรได้ ทีนี้ใครไปตั้งชื่อให้มันว่าเป็นบุคคล ก็ต้องความโง่ความหลงของมันมันคงจะ มันเข้าใจไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไร เพื่อจะเป็นตัวกูขึ้นมาเพื่อจะเป็นตัวกูขึ้นมา มันก็ตั้งชื่อนั่นขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นตัวกูขึ้นมา ตัวตนบุคคลขึ้นมา ไม่ยอมรับว่าเป็นเพียงธรรมชาติตามธรรมชาติ ส่วนหนึ่งรู้สึกคิดนึกได้ส่วนหนึ่งไม่รู้สึกคิดนึกได้แต่มีกำลังมี วัตถุ มารวมกันเสียก็ทำอะไรได้ ข้อนี้ข้อนี้ผมตั้งใจว่าถ้ารู้ ความหมายเหล่านี้รู้เรื่องเหล่านี้เข้าใจความหมายเหล่านี้ ว่ามันไม่ใช่บุคคลมันเป็นแต่ธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินี่ เห็นข้อนี้ก่อนเถอะแล้วก็จะเข้าใจธรรมะได้ง่าย ธรรมะอีกมากมายที่เข้าใจไม่ได้นะจะเข้าใจได้ ถ้าจับ ฉวยไอ้ไอ้หลักสำคัญที่ลึกที่เป็นส่วนลึก ส่วนหัวใจของเรื่อง ให้ได้ต่อต่อไปนี้มันก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น จะเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา สุญญตาได้ง่ายขึ้น